สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้าบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาว อยู่ต่างประเทศ แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า แม่เวียงขอตั้งสติแป๊บนึงเนาะ แม่เวียงเพิ่งไป ไปแล่นเรื่องเอารถ เอารถที่บ่าวค้อเกิดอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุ มาแล้วเนาะ คาน ไปโรงพักนะพี่น้อง แล่นสองรอบสองรอบสามรอบแล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาเพราะว่านายเวรผู้เพิ่นอั่นรับเรื่อง ผู้เพิ่นรับเรื่องที่เป็นเรื่องของเคสบ่าวค้อนะ เพิ่นเพิ่นออกจากเวรจั่งซั้นเพิ่นเข้าเวรเมื่อคืนนี้ เพิ่นออกเวร บัดนี้ยายเวียงก็นั่งรอจนเที่ยงล่ะพี่น้องกลับไปกลับมาจากหม้องหม้องที่เอารถไว้เขาเอิ้นสุสานเนาะหม้องรถไว้กับสถานีตำรวจอยู่คนละหม้องพี่น้องอยู่ไกลกัน หลายโลอยู่ หลายโลประมาณสี่ห้าโลหรือเกือบสิบโลพู้นล่ะพี่น้องอยู่ไกลกันเนาะ เวียงก็แล่นไปแล่นมาจน จนเมื่อยพู้นล่ะพี่น้อง ก็สรุปแล้วเอาค่ารถออกมาเพิ่นเกิดอุบัติเหตุ แต่คืนวันศุกร์คืนวันศุกร์ประมาณประมาณทุ่มนี่แหละเนาะ ก็เอาไว้แบบนี้ยายเวียงก็ไปเอาวันวันจันทร์ไปว่าเอาวันจันทร์ เพิ่น เรียกร้องที่ตำรวจเพิ่นก็บ่ได้เอาเรื่องเอาราวอิหยังบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ถามหาใบขับขี่บ่ได้ถามหาทะเบียนรถบ่ได้ถามหาอิหยังเพิ่นก็คือ มอบให้สุสานเพราะว่าเพิ่นบ่มีคู่กรณี บ่มีคู่กรณีเพิ่นก็เลยว่า ไปเอารถได้เลยซั้น แม่เวียงกับพ่อใหญ่บุญก็เลยไปเอา พันห้าพี่น้องพันห้า โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีก็สิได้หาให้เพิ่นเนาะอยากเอารถเราออก รถก็ รถก็ ตาตาตาไฟที่เลี้ยวข้างๆน่ะพี่น้อง หลุด รถก็บ่เสียหายดอก รถก็บ่เสียหายดอกคนก็ บัดนี้ ไปเอาออกมายายเวียงขี่รถบ่แข็งพี่น้อง ขี่รถบ่แข็งดอกแต่ก็ขี่ขี่พอไปได้อยู่แต่ว่าบ่ได้จับโดน ตั้งแต่เสียหลักมาตั้งแต่อั่นบ่าวค้อล้มแต่ตอนแรกพู้นล่ะตาบุญก็บ่เคยให้จับรถเลยพี่น้อง ยายเวียงสติบ่ดีแล้วตั้งแต่พู้นล่ะ บัดนี้มื้อนี้ก็คันสิจ้างเพิ่นมันก็เสียเงินเนาะพี่น้องเนาะคันสิจ้างเขาขับมาให้ก็มันก็สิเสียเงิน ยายเวียงก็เลยว่าตาขี่ไปเองไปค่อยๆไปก็ได้ดอกยายเวียงเลยว่าจั่งซี้เลยให้ตาบุญขี่รถคันอั่น คันของบ่าวค้อน่ะพี่น้อง เพราะว่าเกิดเพิ่นล้มน่ะเนาะแรงกระแทกเราก็บ่รู้ว่าแรงกระแทกเป็นจั่งใดเราก็ขี่ออกมาดีดีแหละพี่น้อง พอแวสิเข้านิคมนั่นล่ะตาบุญว่ารถมันไปพ่วงช่วงเบรกเป็นเบรกแหมล้อมันจะติด มันติดมันขับมาบ่มา ยายเวียงก็ขี่ค่อยๆมาอยู่พี่น้องยายเวียงเก่งเก่งจนมือเย็นพี่น้องยายเวียงเก่งย้านรถเนาะรถมันหลายๆเด้ในนิคมแหม รถหลายอีหลีพี่น้องยายเวียงเก่งเก่งจนมือเย็นยายเวียงย้านเกือบน็อกอยู่อั่นคารถแหมมือเย็นมือเย็นเข้ายายเวียงก็โอ้ย จั่งใดน้อมือคือเย็นแท้ยายเวียงมาฮอด มาฮอดทางแวะเข้าบ้านพัก ยายเวียงส่วงพี่น้องโอ้ย ก็ ยายเวียงมาเว้าความตื่นเต้นสู่พี่น้องฟังเนาะเก่งอีหลีพี่น้องยายเวียงเก่งแทบช็อก ยายเวียงก็คิดมากนำล่ะเนาะ บัดนี้พอพอมาฮอดทางเข้าบ้านล่ะบ่าวขอเพิ่นก็มื้อนี้หมอนัดพอดี มื้อนี้หมอนัดพอดีเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยไปพอดีสวนทางกับแม่เพิ่นเอิ้นแม่แม่แม่อยู่ยายเวียงก็เลยจอดเบิ่ง จอดเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไปก็เลยบอกว่าให้ขึ้นวินไปเพิ่นก็ เสียดายเพิ่นก็เลยย่าง เลยย่างไปขึ้นรถสามหกไปเนาะไปฮอดโรงพยาบาลล่ะพี่น้องก็ว่ายายเวียงกินข้าวกินหยังอิ่มแล้วล่ะ ก็รอลูกว่าสินอนนอนรอลูกเข้ามาหั้นล่ะนอนรอลูกเข้ามาบัดนี้พอดีเพิ่นโทรมาพี่น้อง เพิ่นโทรมาบอกว่า คุณหมอให้นอนโรงพยาบาล ว่าสิได้ผ่าตัดว่าซั่นพี่น้อง ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะถึงมือหมอแล้ว ลูกเราก็สิบ่เป็นหยังดอกถึงมือหมอถึงมือหมอมันต้องปลอดภัยทุกอย่างเนาะ แต่สงสารลูกเนาะมีแต่ผ่ากับผ่า ผู้น้อย ยังตั้งสติแป๊บนึงนะ เพิ่นเพิ่นโทรมาบอกว่าแม่หมอให้นอนโรงพยาบาลให้ผ่าซั่น ทั้งว่างวดก่อนนั่นก็ก็หักข้างข้างขวาเนาะข้างขวาหรือข้างซ้าย หักข้างข้างซ้าย งวดก่อนหักข้างซ้าย งวดนี้หักข้างขวา งวดก่อนก็แก้มแก้ม แก้มนี่ก็ไปเบิดเด้พี่น้องแก้มรื้อออกไปเบิดเหลือแต่กระดูก ก็เย็บเย็บตั้งสองชั้นพี่น้องคิดเบิ่งแก้มหม้องเดียวเย็บเจ็ดสิบกว่าเข็ม เจ็ดสิบกว่าเข็มแต่แก้มหม้องเดียวบ่าวคอ ขาก็ขาก็หักก็ได้ดามก็ได้ดามเหล็ก อันนี้แต่ว่าเพิ่นให้ประสานเข้ากันเองว่าซั่นบัดงวดนี้ว่างวดนี้เพิ่นเพิ่นไปนอนโรงพยาบาลอยู่คืนหนึ่งเนาะ มื้อเช้าหมอใหญ่มาบอกว่า บ่ได้ผ่าดอกว่าซั่นว่าบ่ได้ผ่าดอกเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยพากันกลับบ้านน้องกิ๊บก็เลยพาบ่าวค้อกลับบ้าน แม่ก็มาฮอดประมาณสาม สองทุ่มแหละพี่น้องมาฮอดฮอดลูกเนาะสมุทรปราการ บัดมื้อนี้ มื้อนี้ไปหาหมอมื้อนี้ไปหาหมอ โทรมาหาแม่ว่า แม่หมอให้นอนให้ผ่าซั่น ยายเวียงก็เลยสงสารลูกซื่อดอกพี่น้อง สงสารลูก ก็มาขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ล่ะจ้า ขอกำลังใจ กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เป็นสิ่งที่สำคัญช่วยให้ฟื้นฟูไว้ยายเวียงก็ขอกำลังใจ ตัวยายเวียงเองพร้อมกะขอตัวบ่าวค้อเองพร้อมล่ะพี่น้องขอกำลังใจจากพี่น้องนี่เด้อจ้า ยายเวียงก็พักผ่อนจักหน่อยก่อนเพราะว่าช่วงนี้ยายเวียงยังตั้งสติยังบ่ได้ พักผ่อนจักหน่อยแล้วก็จั่งสิไปหาลูกลูกนอนโรงพยาบาล ยายเวียงเข้าใจผู้เพิ่นสูญเสียเนาะจั่งหนูเล็กจั่งซี้เพิ่นว่าเพิ่นสูญเสียหลานชาย เกิดอุบัติเหตุ ยายเวียงก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อจ้าหนูเล็ก แต่แค่แม่เวียงส่ำนี้แม่เวียงก็สติสตัง บ่ได้เรื่องเลยตั้งแต่พู้นมาล่ะแม่เวียง แม่เวียงยังบ่ดีขึ้นเลยคิดว่าจั่งใดก็บ่ดีขึ้น เพราะว่ามันฝังอยู่ในนี่แล้วเนาะฝังอยู่ในนี่ เก็บเก็บ แม่เวียงบ่อยากอยู่ในเมืองเลย แม่เวียงอยากไปอยู่บ้านนอก จนตัดสินใจแล้วให้ตาบุญกะตาบุญก็ว่าสิลาออกเดือนนี้ล่ะ เดือนนี้ว่าสิออกกะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเมษาล่ะตาบุญก็ตัดสินใจลาออกแล้ว ขนาดยายเวียงมาหันไปไปเดินเรื่องเอารถรถออกจากให้บ่าวค้อว่าหัน ยายเวียงก็เห็น เห็นอุบัติเหตุ เห็นอุบัติเหตุคือกัน สามหกเลนอันและกับอันกับอันรถขายผลไม้แหมพี่น้อง เพิ่นต่อมอเตอร์ไซค์ใส่ซาเล้ง ขายผลไม้ แต่ว่าก็ บุญหลาย ซาเล้ง ที่พ่อค้าขายผลไม้อะเพิ่นก็สิเก็บอยู่นั่นล่ะเนาะแต่ว่าบ่เห็นเลือดบ่เห็นหยังเพิ่น ก็ยัง ก็ยังขอบคุณขอบคุณฟ้าขอขอบคุณสวรรค์อยู่เนาะที่ที่ที่บ่ให้เห็นแบบนั้น แม่เวียงเมื่อยอีหลีแม่เวียงรับบ่ได้เรื่องจั่งซี้ นอนก็คือสิบ่หลับดอกพี่น้องแต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่ได้พักผ่อน บ่ายบ่ายบ่ายจักหน่อยบ่ายสองบ่ายสาม นอนจักหน่อยก่อน พักผ่อนจักหน่อยก่อนก็ เพราะว่า ยายเวียงก็ตื่นแต่เช้าแล้วบ่ทันได้พักผ่อนอยู่ ไปแล่นรถแล่นหยังมาก็ว่าสบายใจแล้ว สบายใจไปเปาะหนึ่งแล้ว ยายเนียงจักหน่อยก็สิได้โทรไปหายายเนียงล่ะว่าบ่ทันได้กลับบ้านง่ายดอก ดีบ่ดีก็ รอเอาบ่าวค้อกลับบ้านนำล่ะพี่น้องคือสิบ่ให้เพิ่นเฮ็ดงานต่อดอก เพิ่นสิเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่า อั่น เพิ่นผ่าแล้วจั่งซี้เนาะมันก็สิเฮ็ดบ่ได้ยายเวียงก็คือสิพาลูกกลับบ้าน ไปบวชแก้บนแก้หยังเพิ่นซั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าลูกจักสิว่าจั่งใดดอก ทั้งใจจริงของแม่ก็อยากให้บ่าวค้อไปบวชแก้บนอยู่ ขอกำลังใจแหน่เด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ยายเวียงวอนแฟนวอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน พี่ๆน้องๆ พี่ป้าน้าอาน้องนุ่ง ที่ฮักบ่าวค้อ น้องกิฟ ก็ขอกำลังใจทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขอให้ ขอให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี แม่เวียงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ยังมืดตึ๊บพี่น้อง บางหันก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีแต่คนอวยพรให้บ่าวค้อ บ่าวค้อหายไวๆเด้อ บ่าวค้อหายไวๆเด้อ ก็สิขอพรนั้นอันประเสริฐก็จงบังเกิดให้บ่าวค้อเนาะ เพิ่นก็สิหายไวๆ แต่บ่าวค้อเข้าไปหมอบอกว่าผ่าตัด ผ่าตัด ก็นี่มันก็ย้อนไปย้อนมาอยู่ พี่เวียงงงอยู่เนาะ คือสิให้อภัยเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า มาเว้าสู่พี่น้องฟังมาบ่าวค้อเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว ไปผ่าตัด ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคำอวยพรของทุกๆคนนะจ้า คลิปนี้พ้อกันตอนนี้กันเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวเป็นจั่งใดแม่เวียงอาจสิมาเว้าสู่ฟังอีกเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะจ้า